นวัตกรรมการจัดการโรคเรื้อรัง ที่มาของนวัตกรรม โรคเรื้อรังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญโดยทั่วโลก จากรายงานขององค์กรอนามัยโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้าสิบหก ล้านคน และพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคเรื้อรังประมาณ สามสิบแปด ล้านคน โรคเรื้อรังหมายถึง โรคที่มีระยะเวลาการดำเนินโรคค่อนข้างยาวนาน มีการดำเนินโรคช้า ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ การรักษาเป็นการรักษาแบบประคับประคองเพื่อไม่ให้มีการสูญเสียการทำงานของร่างกายมากขึ้น โดยโรคเรื้อรังที่สำคัญมี สี่ ประเภท ได้แก่ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคมะเร็ง โรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง และโรคเบาหวาน โดยปัจจัยเสี่ยงของโรคเรื้อรังมีทั้งปัจจัยที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น อายุ เพศ พันธุกรรม และปัจจัยพฤติกรรมเสี่ยงที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น การสูบบุหรี่ การบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม การมีกิจกรรมทางกายที่ไม่เพียงพอ และความเครียด ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ล้วนมาจากวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป จึงทำให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดความพิการและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร นวัตกรรมเป็นประเภทเชิงนโยบาย นวัตกรรมนี้ได้นำมาใช้คือ หนึ่ง นำมาใช้ในการกำหนดทิศทางและนโยบายการจัดการโรคเรื้อรัง เช่น มีการวางแผนการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการโรคเรื้อรัง มีการส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายชี้แจงแนวทางปฏิบัติงานติดตามความก้าวหน้าและผลการดำเนินงาน สอง นำมาใช้ในการออกแบบจัดระบบบริการผู้ป่วยโรคเรื้อรังเพื่อการดูแลที่มีประสิทธิภาพ เช่น การคัดกรอง การวินิจฉัย สาม นำมาใช้ในระบบสารสนเทศในการจัดการโรคเรื้อรัง โดยระบบข้อมูลเกี่ยวข้องกับภาวะสุขภาพของประชากรประชากรกลุ่มเสี่ยง ซึ่งสามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์นำเสนอเพื่อพัฒนาคุณภาพ สี่ นำมาใช้ในการสนับสนุนการจัดการตนเองของผู้ป่วยเรื้อรัง เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างความรู้ผู้บริการกับผู้ให้บริการ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของผู้รับบริการและครอบครัวในการวางแผน ขอบคุณค่ะ